สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ๋จะมาแนะนำวิธีการดื่มกาแฟนะคะ ลูกค้าหลายคนถามเข้ามาว่า ซื้อไปแล้วดื่มช่วงไหนดีคะพี่เอ๋ดื่มช่วงไหนดีคะน้องเอ๋อ่ะวันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ การดื่มกาแฟนะคะ จริงๆแล้วเอ๋แนะนำให้ดื่มตอนกลางวันนะคะ ดีที่สุด เพราะว่าหลังจาก 8-9 ชั่วโมง หลังจากดื่มนะคะ เราจะมีการขับถ่ายออกมานะคะ ดังนั้นเอ๋แนะนำให้ลูกค้าดื่มช่วงเช้าก็ได้นะคะ ช่วงเที่ยงก็ได้หรือช่วงบ่ายก็ได้ แต่อย่าเย็นเกินนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงเย็นมันจะไปถ่ายตอนช่วงดึกๆ เดี๋ยวลูกค้าจะรู้สึกแบบขี้เกียจลุกขึ้นนะคะ แต่เอ๋แนะนำให้ทานตอนช่วงเช้า ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากทานตอนกลางคืน และอยากให้ถ่ายตอนช่วงเช้า จริงๆ แล้วถ้าคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำทานได้นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟเอ๋ไม่แนะนำเพราะว่าบางคน ระบบแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนนะคะ ดื่มเข้าไปแล้วอาจจะ ไม่ง่วง บางคนดื่มไปแล้วก็อาจจะง่วงปกติ แต่จริง ๆ แล้วตัวนี้นะคะ กาแฟของเราผสมคาเฟอีนน้อยมากนะคะ ลูกค้าจริง ๆ แล้วดื่มได้นะคะ แต่ว่าเอแนะนำช่วงที่ดีที่สุดก็คือตอนกลางวันนะคะ หลังจากดื่ม 8-9 ชั่วโมงนะคะ เราจะมีการขับถ่ายขึ้นมานะคะ แล้วก็กาแฟของเราจริง ๆ แล้วเอ๋เน้นแล้วนะคะ ว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ ลูกค้ามันไม่ได้เป็นลดความอ้วนโดยตรงนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้นะคะ ลูกค้า ช่วงแรก ๆนะคะ ใครที่ดื่มเข้าไปนะคะ อาจจะมีระบบขับถ่ายเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเหมือนมันเข้าไปปรับนะคะ ปรับระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยล้างของเสียออกจากร่างกายนะคะ ช่วงแรก ๆ อาจจะถ่ายสัก 2-3 ครั้งนะคะ แต่พอทานไปสัก 2-3 วัน 4 วันนะคะ ระบบขับถ่ายเราจะดีขึ้น แล้วมันก็จะถ่ายวันละครั้งวันละครั้งนะคะ แล้วก็ตรงเวลาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานช่วงเช้ามันก็จะตรงเวลา เราทานช่วงไหนมันก็จะตรงเวลาตามเป๊ะๆที่เราอยากให้มันขับถ่ายนะคะ เหมือนเอทานช่วงบ่าย3บ่าย2บ่าย3มันก็จะถ่ายตอนช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ ก็ตรงเป๊ะๆเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ช่วงแรกๆทำใจนิดนึงสำหรับคนที่ ทานไปช่วงแรกระบบจะขับถ่ายเยอะหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวมันจะปรับเปลี่ยนให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 1 290 ซื้อ 2 560 ซื้อ 3 ส่งฟรี 810 บาทนะคะ ซื้อ 5 กล่อง 1,250 บาทนะคะ ใครอยากสมัครตัวแทนนะคะ อยากหารายได้ให้กับครอบครัว อยากหารายได้ให้กับตัวเอง สามารถทักแชทได้นะคะ 10 กล่องเปิดบิลตัวแทนได้เลยนะคะ 20 กล่องลูกค้าสามารถเข้ากลุ่มไลน์ของเราได้นะคะ เราจะมี ส่งรีวิวให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน